รายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองหลวง ประจำเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต
สรุปการปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองห้าหกแปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เราได้มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และสาระน่ารู้เป็นประจำทุกวัน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด ณ โดมอเนกประสงค์หลังที่ทำงานองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเจ็ด มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและกิจกรรมการทำยางยืดออกกำลังกาย ยืดหดลดโรค พร้อมออกกำลังกายด้วยยางยืด ในวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด ณ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงหมู่หนึ่ง ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีกิจกรรมร้อยลูกปัด และเพ้นกระเป๋าผ้า กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ณ ตลาดนัดหมู่บ้านพฤกษาบี ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีกิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่านรวมถึงหนังสือส่งเสริมอาชีพ เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประดิษฐ์สายคล้องโทรศัพท์ด้วยลูกปัด การบริการห้องสมุดเรามีการบริการหนังสือพิมพ์รายวัน วารสารรายเดือน บริการอินเทอร์เน็ตฟรี และยืมคืนหนังสือบริการรวมถึงสื่อน่ารู้ต่างๆ ให้แก่ผู้มาใช้บริการทุกท่าน
งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิอามระดับวันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับนักศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สนามสอบ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา โรงเรียนชุมชนวัดบางขัน ทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิง กิจกรรม และโครงการอื่นๆ หนึ่ง ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ดำเนินโครงการสรุปผลการปฏิบัติงานณ โรงแรมชมจันทร์ จังหวัดชลบุรี สอง วันที่ สิบสอง กันยายน รับมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ จำนวน สามสิบ เครื่อง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีธัญบุรี สาม วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน รับการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน จากผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำ จังหวัดปทุมธานี สี่ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ดำเนินกิจกรรมวันมหิดล และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถาน ศึกษา ห้า สอง ห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กันยายน ดำเนินกิจกรรมสัมมนาวิชาการเทียบระดับการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ร่วมกิจกรรมเครือข่ายอำเภอคลองหลวง กิจกรรม เคารพธงชาติ เนื่องในวัน วันพระราชทานธงชาติไทย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองหลวง ขอสิ้นสุดการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ